สวัสดีทุกท่านครับ เรื่องนี้นะฮะเป็นประโยชน์ทั้งกับตัวท่านเองนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ รวมถึงทั้งการสอนบุตรหลานด้วยนะครับว่าการที่จะทำให้บุตรหลานนั้นเนี่ยนะฮะเป็นคนฉลาดเฉลียว หรือเป็นอัจฉริยะนั้นเนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องสร้างจินตนาการด้วยการพาไปเล่นเปียโน หรือสีไวโอลินอย่างเดียวนะครับ เรื่องนี้นะฮะผมเองได้แง่คิดมาจากชีวประวัติของไอน์สไตน์นะฮะรวมถึงทั้งแง่คิดของท่านด้วยนะครับที่หลาย ๆ ท่านอาจจะคาดไม่ถึง เกือบ 70 ปีแล้วนะครับที่ท่านจากไป โดยที่โลกนี้นะฮะยังคงจดจำท่านยังคงฮือฮาในทฤษฎีสำคัญถึง 4 ทฤษฎีในช่วง 2,000 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่อะคิมิดีสตั้งแต่กาลิเลโอมาเนี่ยโลกนี้ยังไม่ได้เจอทฤษฎีอะไรใหญ่ ๆ ขึ้นมาเลย จนกระทั่งในช่วงชีวิตของท่านได้สร้างทฤษฎีใหม่ ๆ ที่ใหญ่ ๆ ถึง 4 ทฤษฎีนะฮะโดยเฉพาะทฤษฎีสัมพัทธภาพว่าเมื่อสมัยเด็กๆเนี่ยนะฮะท่านเองเรียนอ่อนนะครับเรียนไม่ทันเพื่อน และนั่นก็แน่นอนนะฮะเป็นเพราะว่าท่านเองไม่ได้ไปโฟกัสอยู่ในระบบ เมื่อไม่ได้โฟกัสอยู่ในระบบก็ไม่ได้โฟกัสที่กขคงก็คือท่านไม่ได้มีอาจารย์ ท่านไม่ได้มี mentor ไม่ได้มีฮีโร่หรือไม่ได้เข้าคอร์สใด ๆ นั่นเองนะครับแต่กลายเป็นอาจารย์ของตัวเองด้วยการตั้งคำถาม ก็จะมีคำถามอย่างหนึ่งที่เด็กๆคนอื่นไม่เคยถามนะครับอย่างเช่นเวลาเนี่ยมันเริ่มต้นณจุดไหน หรือถ้าแสงมันเดินทางเร็วขนาดนั้นเนี่ยนะฮะถ้าคนเราเดินทางได้เร็วขนาดแสงเนี่ยนะฮะอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งนี้เนี่ยนะฮะถ้าเป็นผู้ใหญ่โดยทั่วไปนะก็จะดุนะครับหาว่าคิดอะไรแปลกๆ แต่โชคดีของท่านเหลือเกินนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรวมถึงนักศึกษาแพทย์ที่ถูกถามท่านก็อุตส่าห์หาคำตอบเข้ามาให้ค้นคว้าจากห้องสมุดเข้ามาให้ นั่นเองแหละครับคือคำตอบของการที่ว่าเด็กทุกคนคืออัจฉริยะ โดยไม่มีสื่อไม่มีอิทธิพลจากข้างนอกเข้ามาเร้าเขาเองนั่นเอง ใน quote คำพูดที่ท่านสอนมานะฮะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้ อย่างเช่น การปั่นจักรยานนี้เนี่ยนะฮะก็ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปจนถึงจุดหมาย โดยไม่ได้ซีเรียสเครียดที่จุดหมายนะครับแต่ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทรงตัวเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ล้มแค่นั้นเอง นั่นคือการปล่อยวางว่า ท่านเองนะครับขอบคุณวันละมากกว่า100 ครั้งนะครับ ขอบคุณแม้กระทั่งการเดิน ท่านใช้เวลาในช่วงหนึ่งของแต่ละวันนะครับ ในการเดินเท้าซ้ายขวาซ้ายขวา ขอบคุณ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 ไปเรื่อยๆนะครับ นั่นคืออะไรทราบไหมครับ นั่นคือการโฟกัส นั่นคือสมาธิ นั่นคือจงกรม และการขอบคุณขอบคุณนั่นก็คือการบริกรรม ก็เหมือน self talk การขอบคุณก็คือการถ่อมตัวด้วยเช่นกันนะครับ และการขอบคุณก็คือการมองโลกในแง่บวก และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับทฤษฎีสัมพัทธภาพที่ท่านคิดขึ้นมานะครับ ที่เวลานั้นเนี่ยนะฮะสามารถหดหรือยืดได้และท่านเองก็เคยเอ่ยนะครับว่าเวลาที่คนเรามีความสุขนั้นเนี่ยนะฮะเวลามันช่างน้อยนิด แต่เวลาเรามีความทุกข์นั้นเนี่ยนะฮะเวลามันช่างเนิ่นนานเหลือเกินเมื่อไหร่จะจบสักทีทำให้ผมนึกถึงอะไรทราบไหมฮะมันพ้องกับเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องขององคุลีมานในสมัยพุทธกาลนะครับที่ท่านวิ่งไปด้วยกองทุกข์หมายนะครับที่จะปลิดชีพพระตถาคตหรือพระพุทธเจ้า แต่วิ่งเท่าไหร่ก็ไปไม่ทันสักที การที่ท่านไปโรงแรม แล้วพอดีตอนนั้นไม่ได้พกสตางค์ติดตัวไปด้วย ท่านก็เขียนจดหมายนะฮะก็เหมือนจดหมายน้อยเนี่ยนะฮะเขียนใส่กระดาษ ในกระดาษแผ่นนั้นก็เขียนคำคมไว้นะครับ แล้วให้บริกรท่านนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็เอ่ยว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะกระดาษแผ่นนี้จะมีราคา แล้วก็เป็นอย่างที่ท่านว่าจริง ๆนะครับ หลายสิบปีต่อมาเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะฮะเอากระดาษแผ่นนั้นเนี่ยนะฮะมาประมูล ซึ่งปรากฏว่ากระดาษแผ่นนั้นเนี่ยนะฮะกลายเป็นมีราคาหลายสิบล้านบาทเลยทีเดียว ทุกท่านสงสัยไหมครับว่าท่านฉลาดขนาดนั้นเนี่ยนะฮะหรือการที่รอบรู้ขนาดนั้นเนี่ยนะฮะทำไมท่านไม่ได้สร้างความมั่งคั่ง ท่านไม่ได้สร้างความร่ำรวยตั้งแต่ตอนนั้นเลย ผมเองก็เลยนึกนะฮะว่าตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นบุคคลสำคัญของโลก หรือมหาบุรุษแต่ละท่านก็ตามเนี่ยนะฮะท่านไม่ได้สร้างความมั่งคั่งด้วยความร่ำรวย สร้างปราสาทขึ้นมา แล้วสอนคนอยู่ในปราสาทนั้นนะครับ แต่กลับออกมาจากปราสาทออกจากความสะดวกสบาย เพื่อที่จะให้แง่คิดคนในเรื่องของ ปัญญา และการออกจากปราสาทนั้นเนี่ยนะฮะก็คือการถ่อมตัวอย่างหนึ่งนั่นเอง และถามว่าเมื่อออกมาเผชิญในสิ่งต่างๆ ด้วยการตั้งคำถามของตัวเองนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกิดก็คือความเจ็บปวด เกิดการผิดพลาด เดินไปเดินไปก็มีการล้มและลุกล้มแล้วลุกขึ้นมาทำไมท่านต้องทำอย่างนั้น ก็เพราะว่าท่านไม่ได้รังเกียจความผิดพลาด ท่านไม่ได้รังเกียจความเจ็บปวด ความผิดพลาดหรือความเจ็บปวดเนี่ยนะฮะคือสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสอนเรานะฮะที่สร้างบทเรียนให้กับเรา ด้วยแง่คิดนั่นเองนะครับ ท่านจึงเป็นอาจารย์ของตัวเอง ท่านจึงมีลายมือของตัวเอง แล้วมหาบุรุษแต่ละท่านที่สอนพวกเรานั้นเนี่ยนะฮะท่านไม่ได้สอนเราให้เพื่อสร้างความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือสร้างปราสาทแข่งกันนะครับ แต่ท่านสร้างสิ่งหนึ่งก็คือปัญญา สร้างความสุขสงบในใจเรา ใครทำอะไรอยู่สิ่งนั้นก็ดีทั้งนั้นแหละครับ แต่ขอให้มีความสุขในสิ่งที่ทำขอให้มีลายมือเป็นของตัวเอง และสิ่งหนึ่งที่เราจะค้นพบก็คือสัจธรรม และกลายเป็นลายมือที่เป็นความสุขที่ไม่มีใครเหมือน จึงขอฝากทุกท่านไว้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ เพื่อที่จะเป็นพลังให้กับผู้อื่นต่อไป รักทุกท่านครับ